โรงเรียนบ้านหนองแต้ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 26 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2500 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี บนพื้นที่ 6 ไร่ 2 งาน 20 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตบริการจำนวน 2 หมู่บ้าน คือ หมู่ที่ 5 บ้านหนองแต้ และหมู่ที่ 14 บ้านไร่ศรีสุข วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองแต้ มุ่งเน้นจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ บนพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรม ดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตรา ชุมชนร่วมกันพัฒนานำพาเทคโนโลยีสู่การเรียนรู้ ครูมีมาตรฐานวิชาชีพ มุ่งมั่น มีความเพียร จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สอดแทรกเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาปรับเปลี่ยนสู่มาตรฐานสากล เอกลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มสดใส ไหว้สวย อัตลักษณ์ของนักเรียน วินัยเด่น เน้นใฝ่รู้ คู่ความพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน สุ จิ ปุ ลิ คำขวัญของโรงเรียน ศึกษาดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม นำสังคม ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 10 คน มีนักเรียนจำนวน 86 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการนพดา พรหมศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแต้ และทีมบริหาร โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารได้แก่ 1. กลุ่มบริหารงานงบประมาณ โดยครูปานทิพย์ ทองสิงห์ 2. กลุ่มงานวิชาการ โดยครูรัตดาวัน สารภัย 3. กลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยครูสมจิต พันวงศ์ 4. กลุ่มบริหารงานบุคคล โดยครูสุภัตตา ภูโท ร่วมกับคณะกรรมการการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่าย องค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ระดับก่อนปฐมวัย และระดับประถมศึกษา และเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการให้ครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน ทั้งพัฒนาการด้านร่างกายให้แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ พัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ควบคุม และแสดงออกทางอารมณ์ได้ ด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม พัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน สถานศึกษามีกระบวนการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย และเด็กประถมศึกษา มีการส่งเสริมภาวะโภชนาการ ส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก มีการควบคุมดูแลให้เด็กดื่มนมเป็นประจำทุกวัน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้เด็กมีวินัยในตนเอง มีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ มีมารยาทที่ดี ยิ้มไหว้ ทักทาย ช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักประเพณีวัฒนธรรม โดยกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย กิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองแต้ ได้ดำเนินการจัดทำหรือพัฒนาหลักสูตร การศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับ ที่ครอบคลุมทั้งพัฒนาการ 4 ด้าน การจัดครูปฐมวัยให้เพียงพอกับชั้นเรียน การพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญ ด้านการจัดประสบการณ์ การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและเพียงพอ การดำเนินงานตามโครงการ รวมทั้งจัดประสบการณ์ที่เรียนรู้ พัฒนาการปฐมวัยครอบคลุมทั้ง 4 ด้านอย่างเหมาะสม ด้วยกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ร่วมกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สถานศึกษาจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมภายใน และภายนอกห้องเรียนได้อย่างเหมาะสม สะอาด ปลอดภัย นอกห้องเรียนมีสนามหญ้า และลานคอนกรีตให้ออกกำลังกาย มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านหนองแต้ได้ดำเนินงานตามโครงการและตามหลักสูตร ครูผู้สอนมีประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมประสบการณ์เรียนรู้ สถานศึกษามีการจัดทำหลักสูตรและจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรตามบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูมีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กได้พัฒนาทุกด้าน ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ การลงมือปฏิบัติจริง และเด็กๆสามารถขยายความคิด และนำไปปฏิบัติปรับใช้ในกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเอง ผลงานดีเด่นของสถานศึกษา 1. ผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของกระทรวงศึกษาธิการ 2. โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 3. โรงเรียนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการประเมิน NT สูงกว่าระดับประเทศ มีนักเรียนได้คะแนนคณิตศาสตร์เต็ม 100 คะแนน 4. โรงเรียนวิถีพุทธ 5. โรงเรียนได้รับรองมาตรฐาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง 6. โรงเรียนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน